เมื่อวานเนาะ
เออ บอกเลยแล้ว
บ่ บอกว่าจังไหนลุง
ครับ
ลุง
ลุงกินกาแฟก่อนสิได้คล่อง
เอา
สิได้คล่อง
อันนี้ตาแอนฟิลเดอร์นะคะ
เย็นจ้ะ
FC พา แอดมินมาบ้านของน้องน้ำเนาะ
บ้านเพื่อนนั่นแหละบ้าน
แมน
พอดี
เพื่อน
เพื่อนของตาแอนฟิลเนาะ
ครับ
พอดีลุงก็
ฝันเหมือนกัน
เออ
นึกได้ความฝันใช่ไหม
เออ
ใช่ปลาหลอด
นึกได้
เออเพิ่งนึกได้
ฝันว่าจังไหนเกาะที่ว่าบอกปลาหลอดไหม
ก็
ว่าบอกปลาหลอดก่อนหมู่บ่
ฝันว่าลอตเตอรี่ตัวเก่าที่เกือบถูกที่หนึ่ง
เออ เออลอตเตอรี่ตัวเก่าก็ถือที่หนึ่งนั่น
บ่ บ่ฝันจังซี่นะฝันอย่างงี้นะ
ฝันว่ามีคนอาวุโสนะคนแก่นะเพิ่นถาม
อืม
ลุงว่าตาเปื่อน เคยถูกที่หนึ่งหรือเปล่าที่ซื้อลอตเตอรี่เกือบแล้ว
เกือบว่าสั่น
มันผิด
อืม
เกือบคือ
ตัวเดียว แล้วเพิ่นสิว่าบอกว่าซื้ออีกเด้อเพิ่นว่านะ
อืม
มันจะออกตัวเก่าเขาว่า
เขาพูดอย่างนี้เลยทำมือยังไงอย่างนี้บ่
ซื้ออีกเขาว่า
อ่า
นี่เอาลอตเตอรี่ที่มันผิดตัวเดียวเลยให้เพิ่นดูนะคนอาวุโสคนแก่นะ
อืม มันตัวไหนล่ะที่ลุงซื้ออะ
นี่
คนเฒ่าคนเฒ่า
5087
5087
ครับมันไปถูกกับเลขอันนี้เหมือนกัน
5087 โอ้มันถูกทะเบียนรถของน้องตัวนี้
มันเหมือนกัน
เนาะ
ครับ ไอ้ตอนที่มันผิดตัวเดียวลุงซื้อ508700สิ
อืม
มันผิดตัวเดียวจริงๆด้วยเนาะที่น้องไปถ่ายแล้วนะที่มันผิดตัวเดียว
จ้ะ
เลขนั่นแหละฝันเห็นคน อาวุโสเขาเพิ่นว่า
อืม
น้องซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเคยถูกบ่ซื้อโอ้ผมเกือบถูกแล้วผิดตัวเดียว
อืม
ไหนอ่ะเนี่ยมันถูกตัวไหนเอามาดูสิเขาว่า ลุงเอาไปให้แกดูลอตเตอรี่น่ะ
อืม
ซื้อตัวเก่าซื้ออีกเขาว่า
อืม
อืม
ซื้ออีกเด้อค่ะ
เออไอ้ 87เนาะมันออกมาแล้วเนาะ
อืม
87เออมาแล้ว
ตรงกันเนาะ
มันออกเมื่อกี้นี่
น่าย
เออมันออกเมื่อกี้แต่ฝัน
ตรงกับทะเบียนรถน้องนะ
เพิ่นชี้ว่าให้ลุงซื้อตามอีกนะ
อีก เออตัวเก่า
อืม
ตัวเก่า
ให้ซื้อตัวเก่า
ผมไปซื้อ 97
508700 8700
508700โอ้
ที่ลุงพลาดไปตัวเดียวพลาดเลขศูนย์อ่ะ
จ้ะ โอ้ให้ซื้อ 87
ฟันขึ้นมาว่านบ่ขึ้นมาว่านเลย
บ่ อืม
ฟันคืนวันที่9บ่ประมาณนั้นเลยฟันคืนวันที่
จ้ะ เพิ่งนึกได้เนาะ
9ผมนึกได้แต่นึกได้บอกเลยไปแล้วบอกมาว่าน
บ่ โอ้
โน่
แม่น
แล้วเมื่อกี้ก็นึกได้อีกลุงก็นึกว่าบอกน้องไปแล้ว
อ๋อ ยัง
ยังก็เลยนี่นึกได้ก็เลยบอกต่ออีก
อืมนึกได้ก็เลยถามว่าไอ้ที่เว้าไอ้ที่ฝัน
เพิ่นว่าซื้ออีกเลยนะ
อ๋อตัวนี้ตัวเดิม
มันตัวเดิมเพิ่นชี้นะชี้ให้ลุง
87
แบบลุงเอาลอตเตอรี่ชูให้แกดูแกก็มาดูโอ้ยซื้ออีกเลยแกชี้ลอตเตอรี่อ่ะ
อืม อืมซื้ออีกเลย
อืม
นั่นแหละ
ในฝัน
ในฝัน
คนอายุเท่าไรเนาะประมาณเท่าไรลุง
ประมาณน่าจะ60กว่าๆเลย
บ่
ประมาณนั้น
คนแก่ผู้ชายบ่
ผู้ชาย
โอ้ ไม่แน่เนาะเขาอาจจะมาให้ลุงอีกก็ได้เนาะ
มันก็ไม่แน่
ลุงเคยถูก3ตัวตรงๆ3งวดติดนะลุงเนาะ
ครับ
ตั้งแต่งวด700แล้วก็
นั่นแหละ
ผมถูกบ่อยกับตาม
อะไรนะ ฮะ700แล้วก็อะไรอีกนะ
894
แล้วอะไรอีกบัดนี้งวดนั้นน่ะ
งวดก่อนก็โอ้ยมันหลายงวด
ว่า 563
ใช่
563จำได้อยู่
336ก็เคยถูก
นั่นแหละ
3 ตัวตรง
สามตัวตรงๆเนาะ
ครับ
แต่ทีนี้ลุงพลาดมากี่งวดแล้วเนี่ยสองบ่
272ก็เคยถูก 2 งวด 2งวดแหละครับ
สองงวดเนาะ ลุงพลาดมาสองงวดแล้วแต่ฝัน
ถูกทุกงวดแล้วเหรอสาว
เมื่อคืน
ฝันคืนวันที่9จำได้อยู่
อ๋อที่9ใช่ไหม
คืนวันที่ 9
โอ้
เอา
ฝันจนลืมแล้วนี่เนาะ
40ก็มีเด้อ
ฝันจนลืมแล้วนี่เนาะ
ลืมเกือบลืมมันแหละ
อ๋อก็เลยนึกได้ก็เลยเล่าให้ฟังเนาะ
นึกได้แต่ว่าบอกเอ้ย เมื่อวานบอกเอ้ย
บ่
เออ
ก่อนนะ
โอ
แม่น
นี่
้
ของเพื่อนนะแฟนของเพื่อนนะ
บ่ ก็บ่แน่เดะเนาะ
มันก็ไม่แน่แล้ว
ก็บ่แน่เด้อสิออกตัวเก่าใด
ไม่แน่หรอก
มันชอบมันไป
เนาะ
ค่ะ
ครับก็มันไปถูกกับเลขทะเบียนของน้องอีก 78อ่ะ
เออแม่นเอาสองตัวนั่น
ปกติแล้วลุงอะจะตามรถทะเบียนรถของน้องตลอดใช่ไหม
ตามตลอดแต่ไม่ได้ตามงวดนี้เลยงวดที่6ตามมา6งวด
งวดนั้นมันออก ไอ้687เนาะแต่ลุงทิ้งอะ
ครับ ทิ้ง
ทิ้งปุ๊บออกเลยเนาะ
ออกเลย
อืม
โอ้เสียดาย
เต็มถ้าลุงตามมาอีกโดน
นั่นแหละเนาะ
เพราะว่าลุงชอบ
คันบ่ทิ้งออกถูกเลยติน่ะ
คว่ำไปคว่ำมา ตัดหน้าตัดหลังเอา
อันนี้ก็
เนี่ยมันมาฟันอีกนี่มันไปถูกกับทะเบียนรถน้องอีกรถของน้องน่าจะไม่หายงวดให้ต่องวดเลยพูดถึงนะ
แม่น
ทำไมมันเหมาะเจาะกันแท้เนาะตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ตัวนี้บ่
นั่นแหละมันไปถูกกับเลขตัวอื่นอีกเนาะคน
แม่น
จ้ะ
อื่นๆเขาก็ให้
แต่ว่าถูกตรงหลายใด
ใช่
78 ครับ
มันตรงกับของแม่เดือน
ที่ว่าเลขตรงกับเลข แม่นตรงเลย
ครับ
แม่เดือนที่ว่าปู่หลวงปู่สวงโยนเงินให้36อะ
ถูกกัน เข้ากัน
แกถูกพันคูณพันอย่างงี้นะ
อืมอุ้ย
ครับ
ไม่เดือนนะ
พันคูณพันแหม
ถูกพันคูณพัน
เนาะ
จ้ะแล้วก็
ที่พ่อเราได้เงินว่าซั่น
ลอตเตอรี่อีก
เออ
ทั้งหมดน่ะเราได้อยู่หลายอยู่
โอ้
บัดนี้ลุงเอ๊ยหลวงปู่สวงนั่นโยนเงินให้อีก78บัดนี้มาตรงกันกับ
78 มันมาตรงกันกับเลขลุง
ตรงกันเลย 78
เออ
ฟันอีก
บัดนี้
นั่นแหละ
8778ซื้อเลย
จ้ะ เนาะลองเบิ่งเนาะ
ถูกตัวใด ถูกตัวใดอีกเนาะบัดนี้
ลองเบิ่ง
ค่ะกับความฝันของ
เนาะ โอ้โฮ
ลุงนะคะตาแอนฟิลนะคะ
ทะเบียน 1144
FC เนาะ
ผู้ชม
ค่ะ
ทะเบียน 1144อีก
จาน
บ่
จะไม่เอามา
ก็แกชี้ไปไอ้87 นั่นแหละ
อีตัวนี้ออกก่อน
ชี้ไปที่87
ฟันนะ
เฮานี่มีแต่กระดาษจั่งซี้แน่
5087
จ้ะโอ้นี่ๆลุงเขียนให้นั่นน่ะ
นั่น
ตรงถังนั่นน่ะ งัวเขาเหยียบหรือเปล่าแต่
ฝันลุงเนาะสองตัว
ตกถังน้ำเขางัวเขา
87
ชื่อแต่ 87พอเนาะ
โอ้ยเปิดน้ำไม่เมื่อวาน
จ้ะ
พอแตก
โอ้เป็นเลขที่สวยนะลุงเนาะ
มันงัวเขาเหยียบ
87 เนี่ยที่ลุงฝันเนี่ย
หรือรถบ่ วันนั้นเห็นเขาเห็นแต่รอยรถเขางัวไปผสมพันธุ์
เขียนวันที่ด้วยลุงเดี๋ยว FC จะถามอีกวันที่เท่าไหร่ พับกระดาษก็ได้พับกระดาษ
16
เขามาดูลึก
พับกระดาษ จ้ะนั่นแหละให้มันสั้นๆน่ะแล้วก็เขียน
เขาไม่ได้มาดู เอ๊ะ
วันที่ข้างล่างจ้ะข้างล่างเลย
16 ครับ 16นะ
จ้ะ
ไม่ว่าวิ่งไปหา
16 เมษายนงวดนี้
เห็นเตะ
วันสงกรานต์พอดีเลย
รอย
อืม
ตูดมัน
เนาะ
อยากจะลืมซื้อแล้วเว้ย
เลือดเป็นสีม่วงเอามาทำงู
มัวแต่ใน
<chuckles>
เลย
สงกรานต์อยู่เนาะ
สงกรานต์เฮ้ยฝากซื้อไว้ก่อน
ซื้อแต่วันที่15แล้วไป
จ้า
อืมเป็นไงฮะน้องแจกบ้าง
จ้าอันนี้ลุงเขียนให้แล้วนะคะ
อืม นี่ฟัน
8778นะคะ โอ้ย้อนแสงจังเลย
นึกว่าแต่มัน
เต็มเต็มเจ็ด
นี่ ถ้ามันออกตัวเก่านะเนาะ
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะลุง
มัน ครับมันก็ไม่แน่นะ
จ้า เพราะว่าตัวเก่าๆมันชอบจะออกเนาะ นี่
หมักเลย
87มักออกโอ้คือย้อนแสงแต่เนาะนี่เนาะ ดูทีละช่องก่อนอันนี้ไม่ย้อนหรอก เมษาเด้อ FC
ไม่รู้จะทำยังไง
16 เมษา
น้ำไหล
68 นะคะที่คุณตาแอนฟิลฝั
ไหม คือพออันนี้
นจนลืมนะคะ FC
แต่มัน ไม่ได้กำลัง
หัวกลับหางนะ
ไม่ต้องดูแล้วไปใช้ได้เลย
นั่นแหละ
สลับตำแหน่ง
สำหรับตำแหน่ง
มันสลับตำแหน่งกันอยู่เนาะ
ครับ
สามงวดเอ้ยสาม
ท้ายไปอยู่หน้าหน้าไปอยู่ท้ายนี่
ตัวนั้นไปว่า
สามครั้งเนาะลุงเนาะ
ครับสามครั้ง
พลาดรางวัลที่1 3ครั้ง
อืม
สามครั้ง
นะคะกับตาแอนฟิล
มาเลยไม่อยู่เลยแต่ว่าเปียกก็ทากา
อันนี้ก็ไม่แน่เด้อนะคะ FC เนาะเป็นแนวทางเนาะฝันคือฝันเนาะลุงเนาะ
ครับ ครับ
กินอิ่มก็ฝันนี่แหละทุกคนเนาะ
จริงวันนี้ทำไม
แมน
ยังมีชีวิตอยู่ก็ฝันนะ
อืม
<laughs> เราเสียจากว่าคนที่เขาไม่มีลมหายใจแล้วเขาถึงจะไม่ฝันนะคะ
<laughs> เออเขาฟันไม่ได้
FC เนาะค่ะแนวทางนะคะของตาแอนฟิลนะคะท่านผู้ชม
ทิ้งไว้แบบนี้ ก็เลยไปเปิดทิ้งแล้วก็ทากาว
ตัวเก่ามันไปถูกกับเลขลอตเตอรี่ของลุง
เรา พอน้ำ
ซื้อไว้แล้วบ่เนี่ยซื้อไว้หรือยังงวดนี้
ยังไม่ได้สักใบเลยไม่มีตังค์
บ่
น้ำไม่
อ๋อไม่มีตังค์ซื้อเลย
งวดนี้ ครับ
เราหลอกไว้
หมดแล้ว
เวลาเรา มันก็ไม่อยู่
น้องแอนฟิลเป็นยังไงบ้างลุงงวดนี้
คืนนะ
เงียบเลย
ก็ยังนะยัง
ยังบ่
เงียบอยู่
แต่น้องจะเขียนให้
ชอบเขียนหวยออก
ทางช่องน่ะไม่ถูกเนาะ น้องเขียนให้กับทางช่องน่ะไม่ถูก
ชอบเขียน
แต่ไปเขียนบอกคนอื่นน่ะถูกอย่างเงี้ย
ถูก
อืม
งวดเมื่อกี้ก็ให้ถูกอยู่87มีคนมาบอกว่าน้องเขียนให้ถูก
ทากาวเอาอย่างนึง
อืม
ค่ะแต่ว่า
ไม่อยู่
ทางช่องมันไม่ถูกแค่นั้นเองนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เล
ครับ
ทีนี้ต้องให้เขียน
ยน้องยังไม่เขียนให้
เราไม่แค่ตรงที่เรามัดนั่นเอง
ทีนี้ต้องให้เขียนให้
จ้ะ อันนี้ต้
ไม่เบียด
องเขาเขียนให้เขาให้เอง อันนี้เขายังไม่เขียน
ใช่ อืม
จ้ะ แต่ถ้าน้องจะเขียนน้องก็เขียนให้เยอะเนาะใช่ไหม
ครับให้เยอะ
40ไม่ไหว
แต่ไม่เป็นไรค่อยดูวัน
ติดตามดู
ใกล้ๆ
อืมใกล้
เนาะถ้าเขาเขียนให้อาจจะลงให้
เขาชอบเขียนให้ตอน
กินเบียร์กันอยู่
เลขออกอ่ะให้ออก
จ้ะ
เราดูวันที่15 16เนาะ
ครับ
จ้ะ
15 14 15ไปดู
ค่ะแต่อันนี้เป็นแนวทางของตาแอนฟิลเนาะ87 2ตัวนะคะ FC ก็ มันออกไปแล้วแหละ87ก็ ตัดหน้าตัดหลังเอา78เนาะ
ฝันอีก
อืม
อยู่
78
78ตัว
กับไปเจอหิวกิน
กลับไปกลับมาในนี้แหละค่ะ FC เนาะ
ครับ
มันตรงกับทะเบียนรถของแอดมินด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็ขอบคุณ คุณลุงแล้วก็ตาแอนฟิลมากๆนะคะ
ครับ
จ้า
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ